แก๊งขโมยข้าวเปลือกที่ตากไว้อาละวาดในสองอำเภอ ชาวนาเดือดร้อนหนัก ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งหาเบาะแสจับตัวคนร้ายที่สร้างความทุกข์ให้กับชาวบ้าน ศูนย์วิทยุศรีพไทยสภ.เมืองสุรินทร์ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบ้านศาลา หมู่ สิบหก ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลังลูกบ้านแล่นมาแจ้งว่าข้าวเปลือกของตนเองที่นำมาตากไว้ริมถนนติดคลองชลประทานถูกขโมยไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัน จึงรีบแจ้งชุดสืบสวนพร้อมพนักงานสอบสวนเข้ามาตรวจสอบ โดยมีนายแดงสุขยินดีผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยผู้เสียหาย คือ นายอันคงดวงดีอายุ หกสิบห้า ปี ยืนรอให้การกับตำรวจชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ โดยกล่าวว่าตนเองนำข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มาตากเอาไว้เป็นคืนที่สองแล้ว อีกทั้งเมื่อคืนก็นอนเฝ้าข้าวจนถึงตีสามก่อนที่จะลุกไปบ้านเนื่องจากยุงชุม ส่วนเพื่อนบ้านที่ตากข้าวเอาไว้ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็กลับบ้านหลังตนเองประมาณสิบนาที ก่อนที่รุ่งเช้าช่วงตีห้าครึ่งกลับมาอีกรอบ พบว่าสแลนสีฟ้าที่รองตากข้าวกระจุยกระจายฉีกขาด ข้าวเปลือกที่ตากเอาไว้หายไปกว่าหนึ่งอุ้ม หรือประมาณหนึ่งตันเศษ ค่าเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งพนักงานสอบสวนได้มาสอบปากคำก่อนให้ผู้เสียหายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ คาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะตระเวนออกขโมยข้าวเปลือกในช่วงตีสี่ ซึ่งชุดสืบสวนจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอีกครั้ง เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร ส่วนชาวนาที่กำลังนำข้าวมาตากทั้งบนพื้นถนนและในบ้านต่างวิตกกังวลกัน เพราะไม่รู้ว่าข้าวเปลือกของตนเองจะถูกขโมยด้วยอีกหรือไม่ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านจะได้มีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านได้ระวัง และจัดเวรยามดูแลข้าวเปลือกของตนเองและเพื่อนบ้าน ขณะที่บ้านปันรัว ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นายเกษม คิดนุนาม เกษตรกรที่นำข้าวเปลือกที่ตากเอาไว้ไปฝากไว้กับยุ้งฉางของโรงสีชุมชนยังไม่เว้นกวาดข้าวเปลือกไปจำนวน สิบห้ากระสอบ หลบหนีไปลอยนวล ค่าเสียหายประมาณ เจ็ดพัน บาท ด้านนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มีคำสั่งให้ทุกอำเภอ แจ้งไปยังทุกตำบลและหมู่บ้าน ในการจัดเวรยามเฝ้าระวังดูแลทรัพย์สิน โดยเฉพาะข้าวเปลือกของพี่น้องประชาชน ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์มีคำสั่งด่วนไปยังทุกสถานีให้ตำรวจออกหาข่าวและติดตามเบาะแสกลุ่มแก๊งโจรกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ซึ่งไม่เฉพาะการขโมยข้าวเปลือกเท่านั้น เครื่องมือการเกษตรก็อาจจะมีอีกกลุ่มที่ฉวยโอกาสในช่วงนี้ จึงต้องปราบปรามให้เด็ดขาด อัศววัฒน์ พัดทองกนกจังหวัดสุรินทร์รายงาน